ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้า ของลูกแก้วผ่าปัง วันที่ 4 สิงหาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด 8 กับ 3 ฟัน 8 เจาะ 83 87 73 ชุด 3 ตัว 783 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 9 กับ 7 ฟัน 9 เจาะ 97 91 71 ชุด 3 ตัว 197 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 0 กับ 6 ฟัน 0 เจาะ 06 07 76 ชุด 3 ตัว 706 แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด 5 กับ 0 ฟัน 5 เจาะ 50 58 80 ชุด 3 ตัว 850 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ